ปี 2521 ไม่ใช่แค่ตัวเลขในประวัติศาสตร์ แต่คือปีสุดท้ายของพลังเข้ม ก่อนที่หลวงพ่อกวยจะมรณภาพเพียง1ปี ถ้าวันนี้คุณมีพระปี 2521 อยู่ในมือ คุณอาจกำลังถือปลายยุคพุทธาคมที่คนรุ่นก่อนนั้นสะสมไว้อย่างเงียบๆ เพราะหลวงพ่อเคยพูดไว้ชัดว่า พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน คลิปนี้ Eager of Know ขอเปิดกรุ 5 พระรุ่นหลักปี 2521 ของครูแรงหลวงพ่อกวย ปีแห่งพลังบารมีเต็มก่อนที่ท่านจะละสังขาร ที่นี่ Eager of Know หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคสุดยอดเกจิเมืองชัยนาทยุคต้น ชื่อเสียงของท่านนั้นด้านพุทธคุณครบเครื่อง โดยเฉพาะมหาอุด คงกระพัน แคล้วคลาด ศิษย์เรียกท่านว่าครูแรง คาถาที่คนพื้นที่ท่องกันจนติดปากว่า ณสิวังพรหมามะอาอุ หัวใจมนจินดามณี ภาวนาที่ใดให้เจริญด้วยโภคทรัพย์ ปี 2521 เป็นปีสำคัญปลายยุคชีวิตของหลวงพ่อกวย พลังศรัทธาที่คนยังพูดจนถึงทุกวันนี้ เปิดกรุ 5 พระรุ่นหลักหลวงพ่อกวยปี 2521 อันดับที่ 5 พระปิดตารุ่นผูกพัทธสีมา พระปิดตาหลวงพ่อกวยรุ่นนี้คือปิดตาแบบมหาอุดเป็นเนื้ออัลปาก้า ล้อพิมพ์หลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิรุ่น 3 เป็นปิดหู ปิดทวาร อุดกริ่งภายใน หลวงพ่อท่านปลุกเสกเดี่ยว จากเลิกมงคลตามด้วยเลิกโจร เลิกบุญพยามาร มีการเสกครอบคลุมทุกชะตา วันไหนที่ดวงอ่อนท่านจะอธิษฐานจิตมากเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันคนที่ชะตาขาด พระปิตารุ่นผูกพัทธสีมานี้ เด่นทางเมตตา โชคลาภ มหาอำนาจ ป้องกันภัยแบบมหาอุด รุ่นนี้อาจไม่ใช่พระหลักยอดนิยมของท่าน แต่พุทธคุณครบ ไม่เป็นรองรุ่นอื่นเลยทีเดียว เป็นรุ่นเดียวที่หลวงพ่อกวยนั้นอธิษฐานจิต ราคายังเข้าถึงได้ อันดับที่ 4 พระสมเด็จหลังรูปเหมือนกรอบกระจก หนึ่งในพระผงยอดนิยมแห่งเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร มีพระผงหลายรุ่น แต่ว่ามีรุ่นเดียวที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สมเด็จหลังรูปเหมือนกรอบกระจก หนึ่งในพระผงยอดนิยมของปี 2521 จัดสร้างพร้อมกับเหรียญรุ่น 3 หลังยัน สร้างจำนวนประมาณ 500 องค์ ด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จประทับฐานสิงห์อยู่ในซุ้มโค้ง ขอบซุ้มบางจุดนั้นดูขาดเป็นบางช่วง ซึ่งเป็นลักษณะของพิมพ์พระแต่ละครั้งนั่นเองสำหรับด้านหลังนั้นเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อ หันข้างคล้ายอยู่ในกรอบกระจก ซึ่งด้านหลังนี้ตำแหน่งไม่ตายตัวทุกองค์ เพราะใช้แม่พิมพ์กดปั๊มอิสระ และจะมีรอยหลุมด้านล่างจากการสร้าง ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของรุ่นนี้ นับว่าเป็นเสน่ห์และมีความงดงามเฉพาะรุ่นเลยทีเดียว เนื้อองค์นั้นส่วนมากเป็นผงน้ำมัน ผงเก่าเดิมมีเสน่ห์มาก เด่นทางด้านโชคลาภเมตตา คุ้มครองสำหรับพระสมเด็จหลังรูปเหมือนกรอบกระจกนี้ พุทธคุณไม่แพ้รุ่นอื่นเช่นกัน ของดีราคายังไม่สุด ใครมีถือว่ามีบารมีเป็นที่สุด อันดับที่ 3 เหรียญรุ่น 3 แจกแม่ครัวทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ รุ่นนี้เหรียญที่ไม่ได้สร้างเพื่อขาย แต่สร้างเพื่อขอบคุณ แต่กลายเป็นหนึ่งในเหรียญอันดับต้นๆของหลวงพ่อกวยที่คนตามหา สำหรับเหรียญรุ่น 3 ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นี้ ท่านได้สร้างเพื่อแจกแม่ครัวที่มาช่วยงานวัด อีกส่วนหนึ่งนั้นได้เปิดทำบุญจำนวน 20 บาท จัดสร้างประมาณ 10,000 เหรียญสำหรับด้านหน้านั้นเป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ ยันนะอุดปืนอยู่สองข้างองค์ มีคำว่าหลวงพ่อกวย ชุตินทโลวัดโฆสิตารามข้างใต้สำหรับด้านหลังเป็นยันพระคาถาณงะอิติ มีอุณาโลมด้านบนสุด รอบยันด้านบนร่างนั้นมีตัวอุ มีคำว่าที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาด้านบน เหรียญนี้บรรดาเหล่าศิษย์นั้นยกให้เป็นเหรียญเด่น แคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม โดยเฉพาะยันณอุดปืน เป็นสายอาคมป้องกันอาวุธโดยตรง จัดอยู่ในเหรียญหลักอันดับต้นๆของหลวงพ่อกวย หลวงพ่อปลุกเสกเข้มขลังและมีประสบการณ์เล่าขานกันมาก บางทีของที่ไม่ได้ตั้งใจดัง กลับดังที่สุดในหมู่คนที่ใช้จริง ท่านใดที่ศรัทธาและอยากเช่าบูชาหลวงพ่อกวย เข้าไปชมได้ที่ชุมชนของเรา หรือสอบถามที่บ้านเขียว HHMQ 0599T อันดับที่ 2 เหรียญหลังยันไตรสรณคม ยันมงกุฎรุ่นนี้คือเหรียญที่ถูกเรียกว่าเหรียญหลักของปี 2521 เหรียญยอดนิยมตลอดกาล หายาก พุทธคุณมหาอุดชัดเจน เหรียญหลังยันไตรสรณคม ยันมงกุฎหรือเหรียญยันมหาการจัดสร้างปี 2521 เป็นเหรียญปั๊มเนื้อทองแดงจำนวนประมาณ 40,000 เหรียญถูกแบ่งออกเป็นเหรียญกระไหลทองประมาณ 500 เหรียญเพื่อมอบเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่จองบริจาคข้าวสาร 1 กระสอบในงานผูกพัทธสีมา ที่เหลือนั้นเป็นเนื้อทองแดงรมควันและรมแดงผิวไฟ ด้านหน้าหลวงพ่อนั่งเต็มองค์มียันณอุดปืนสองข้างมีคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามด้านล่างใต้องค์หลวงพ่อและสำหรับด้านหลังมียันไตรสรณคมเต็มพื้นเรียกกันว่ายันมหาอุดหรือยันมงกุฎสื่อถึงพลังคุ้มครองสูงสุดมีคำว่าที่ระลึกในงานพ.ศ. 2521 ผูกพัทธสีมาอยู่ด้านล่างสำหรับเหรียญนี้โดดเด่นทางด้านคงกระพันมหาอุดแคล้วคลาดหนุนดวงให้โชคลาภเลื่อนยศและเลื่อนตำแหน่งสำหรับเหรียญหลังยันไตรสรณคมนี้จำนวนสร้างอาจจะดูเยอะแต่ของสวยวันนี้หายากมากเพราะเป็นเหรียญที่คนใช้ไม่ใช่คนเก็บปัจจุบันราคาขยับขึ้นไม่มีตกมาถึงอันดับที่1เหรียญหนุมานเชิญธงรุ่น3ถ้าจะมีเหรียญที่เรียกว่ายันสักในรูปเหรียญนี่คือเหรียญนั้นลายสักหนุมานอันเลื่องลือของหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยท่านมีชื่อเสียงสักยันมากโดยเฉพาะยันหนุมานเชิญธงเชื่อว่าหนุมานของท่านเด่นในด้านคงกระพันกล้าหาญมีอำนาจเมตตามหานิยมฝ่าฟันอุปสรรคและนี่คือเหรียญหนุมานเชิญธงถูกจัดเป็นเหรียญหลักตัวสำคัญของรุ่น3ปัจจุบันนี้หายากมากขึ้นทุกปีโดยเฉพาะพิมพ์อรหังเต็มซึ่งเหรียญนี้จัดสร้างในงานผูกพัทธสีมาปี 2521 จำนวนประมาณ 20,000 เหรียญเป็นเนื้ออัลปาก้าเป็นหลักและเนื้อกะไหล่ทองราว 500 เหรียญสำหรับรูปทรงนั้นเป็นรูปโล่คมชัดด้านหน้ามีรูปหลวงพ่อกวยเต็มองค์ขนาบด้วยยันนะอุดปืนมีคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามอยู่ด้านล่างสำหรับด้านหลังมีรูปหนุมานเชิญธงยกพลรบมีคำว่าที่ระลึกในงานพ.ศ. 2521 ผูกพัทธสีมาอยู่ด้านล่างเหรียญรุ่นนี้ใช้คาถาเดียวกับสายสักบทหนุมานคลุกฝุ่นนี่ไม่ใช่แค่เหรียญรูปหนุมานแต่คือครูแรงในเวอร์ชั่นนักรบปี 2521 ไม่ใช่แค่ปีหนึ่งในประวัติศาสตร์แต่คือปีที่พลังศรัทธาครูแรงยังอยู่ 5 รุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่พระเครื่องแต่เป็นปลายยุคพุทธาคมของจริงของหลวงพ่อท่านหลวงพ่อกวยไม่ได้สอนให้คนวิ่งหาของขลังท่านสอนให้คนทำใจให้ขลังก่อนเพราะสำหรับท่านของดีอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ที่ของและคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อให้ไม่มีอะไรแขวนคอชีวิตก็ไม่ตกต่ำ ใครที่เป็นลูกศิษย์ศรัทธาท่าน ลองภาวนาสั้นๆ ณสิวังพรหมามะอาอุ ขออำนาจบารมีหลวงพ่อกวย คุ้มครองทุกท่านที่ดูคลิปนี้ ใครติดขัดขอให้คลี่คลาย ใครเหนื่อยขอให้มีแรงใจ ใครกำลังเริ่มต้นขอให้สำเร็จเร็วดังใจ ถ้าศรัทธาตรงกันพิมพ์คำว่าสาธุไว้ใต้คลิปนี้ด้วย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแห่งความศักดิ์สิทธิ์และมงคลแก่ชีวิต กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Eager of Know ไว้ด้วย เพราะของขลังไม่ได้มีไว้เชื่ออย่างเดียว แต่มีไว้เข้าใจ